สวัสดีครับพบผมนะฮะโต้ Opto Toys นะฮะคลิปนี้มารีวิวนะฮะสำหรับตัวรถแมคโครนะฮะจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของทางร้านณตอนนี้นะฮะเป็นตัว VOLVO นะฮะ EC160 นะฮะโมเดลของเขาก็คือ item นะครับ E010-003 นะฮะตัวนี้นะครับเป็นของค่าย Double E นะสเกลของเขาคือ 1:14 นะฮะ Full Metal Electric นะครับ Excavator VOLVO ec160 นะครับนี่คือแพ็กเกจของเขานะฮะน้ำหนักแพ็กเกจของเขารวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 14 กิโลนะฮะเวลาส่งไปจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ 14 กิโลเดี๋ยวเรามาแกะดูนะฮะว่าตัวนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ เนี่ยฮะก็แกะกล่องมาลักษณะนี้ มันจะมีกล่องโฟมของเขามาอีกชั้นหนึ่ง นี่นะครับอ่ะ กล่องโฟมเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะเวลาเราจะเก็บนะครับก็จะมีลูกศรบอกอยู่นะครับว่าตรงไหนบนล่างนะครับ พอแกะกล่องโฟมมาเป็นลักษณะอย่างนี้ เอา ผิด ลูกศรนะครับลูกศรต้องขึ้นบน นี่ครับ นี่คือตัว ของแมคโครนะครับ มีอ c เซสซอรี่นะฮะตัวจับ นะฮะนี่คือตัวโทรศัพท์นะฮะจับโทรศัพท์สายชาร์จนะฮะรีโมทแล้วก็สายชาร์จ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของตัวนี้ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่2เซลล์นะฮะ 7.4 โวลต์นะครับ 3,000 มิลลิแอมป์ ส่วนรีโมทคอนโทรลนะครับเป็นระบบ RC แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ครับ นี่คือระบบ control ของเขา นะครับมีสวิตช์ลักษณะนี้เลยนะครับไม่ต้องใส่แบตเตอรี่แล้วนะฮะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จในตัวนะครับ มาดูตัวรถกันบ้าง ตัวรถของเขานะฮะน้ำหนักเพียวๆของเขาเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่10กิโลนะครับ10กิโลพอดี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวก้านส้มอันไหนแป๊บนึงนะ นะฮะตัวนี้นะครับของเขาเนี่ยน้ำหนักก็อยู่ที่10กิโลนะเป็น ตัวเหล็กทั้งคันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่อุปกรณ์ด้านหน้านี้ก่อนเลยนะครับ บุ้งกี่ของเขานะฮะเป็นบุ้งกี่เหล็กนะฮะแล้วก็ตัว arm ของเขาเนี่ย เป็นอลอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวระบบ servo ตัวแรกนะของบุ้งกี่มีสายยางตรงนี้เป็นสายยางจำลองนะครับไม่ได้ใช้นะฮะตัวนี้นะครับสายยางจำลองแล้วก็กระบอกตรงกลางนะก็เป็นระบบไฮดรอลิกเป็นระบบ servo เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จะมีตัวยกนะครับ2ตัวนะครับ ตัวยกของเขาโทษนะครับตัวนี้จะเป็นแขนคั่นไว้เฉยๆนะครับตัวยกของเขาจะเป็นตัว ฟรีสกรูอยู่ข้างในลักษณะนี้นะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดู track กันบ้างนะครับ track ของเขาเนี่ยเป็น track เหล็กนะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเขาก็เป็นช่วงล่างเหล็กลักษณะอย่างนี้นะฮะล้อหน้าล้อนำหลังก็จะเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะครับมาดูวิธีการนะครับข้างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดได้นะครับเราเปิดออกมานะครับก็จะมีช่องให้ใส่แบตเตอรี่นะครับเราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปข้างในแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ เสียบแบตเตอรี่ตามขั้วได้เลยนะครับ เมื่อเสียบเสร็จนะครับเราก็ปิดฝาลักษณะนี้นะครับจะสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมีไฟอยู่เพราะว่าฝั่งนี้มันมีสวิตช์อยู่นี่ครับ มันก็สามารถเปิดฝาได้อีกสองข้างฝั่งนี้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิด ของตัวรถนะครับ สามารถกดปิดเปิดได้ลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ประตูนะครับของ คนนั่งนะครับก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ลักษณะนี้เลย นะครับมี interior ข้างในนะครับมีแม่เหล็กตัวล็อกตรงนี้ไว้นะครับส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ2ดวง นะมีไฟ2ดวงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันนะครับ วิธีการเล่นนะฮะอันดับแรกเราต้องกดปุ่มนะฮะรีโมทนะครับ2ปุ่มนี้กดค้าง นะฮะเมื่อกดค้างนะครับตัวฝั่ง TX ตรงนี้ก็คือบอกค่าแบตเตอรี่ของตัวรีโมทนะครับ RX นะฮะจะบอกแบบค่าแบตเตอรี่ของตัวรถนะครับ เราก็มา on สวิตช์นะครับที่ตัวรถ เมื่อ on สวิตช์ที่ตัวรถนะครับมันก็จะบอกสถานะบอกค่าแบตเตอรี่ของตัวรีโมทของตัวรถด้วยนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับจากนั้นเราก็ลองเล่นได้เลย นี่ครับ นี่คือการขึ้นนะครับ แล้วก็ลงลักษณะนี้ นะครับ ต้องบอกว่านะฮะความเร็วนะครับ นะฮะ เราสามารถที่จะยืดแขนนะฮะความเร็วช้าเร็วได้ตามมือเลยนะฮะ นี่นะฮะสามารถยืดแขนได้ตามเร็วตามมือเลยนะครับนี่ของตัวบุ้งกี นี่นะฮะจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ฝั่งนี้คือการหมุนนะครับ การหมุนนะเราสามารถที่จะหมุนช้าหมุนเร็วได้ไหมครับนี่ผมหมุนแบบช้าๆนะฮะ หมุนช้าหมุนเร็ว ได้เลย นะครับค่อนข้างที่จะตามมือดีนะครับแบบตัวนี้แล้วก็การเดินก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้นะฮะสวิตช์ตัว O แล้วก็ตัว P นะฮะการตัวเดินของเขานะฮะ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้สามารถที่จะเล่นได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนสวิตช์นะครับ อีกสวิตช์หนึ่งนะฮะที่ใช้งานนะฮะจะเป็นสวิตช์ตัว L ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัว L ตัวเนี้ยนะครับ ใช้ในการปิดเปิดไฟ นะครับปิดเปิดไฟแล้วก็มันจะมาสัมพันธ์กับตัว C ตัวนี้ สัมพันธ์กับตัว B โทษทีครับ สัมพันธ์กับ VRB ตัวนี้ก็คือสามารถหรี่ไฟนะครับ หรือว่าให้ไฟสว่างสุดนะฮะหรือว่าหรี่ไฟลักษณะนี้ นะครับ ส่วนสวิตช์ตัว D ตัวนี้ก็คือเร่งความเร็ว นะเดี๋ยวนะครับ จะลอง เรามาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเทส การเดินนะครับ นี่ผมกดสุดเลยนะครับ มันจะสัมพันธ์กับ VRC นะฮะถ้าเราหมุน VRC น้อยไหมครับ ความเร็วมันก็จะต่ำลงลักษณะนี้สำหรับคนที่ชอบเดินช้าๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหมุนนะตามเข็ม VRC เนี่ยมันก็จะหมุนเร็วลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคนที่ชอบเล่นแบบว่าขับเร็วหรือว่าขับช้านะครับ ส่วนสวิตช์ตัว E ตัวนี้นะฮะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ตัว E ตรงนี้ให้ดูนะครับ เมื่อกดสวิตช์ตัว E มันจะมีผลแตกต่างกันยังไงแบบดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่กดตัว E ใช่ไหมครับ ไม่กดตัว E แบบนี้ การหมุนของเขาเนี่ยมันจะอยู่นิ้วซ้าย นี่ของคนที่ถนัดขวาเขาจะเล่นกันลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ นี่คือการหมุนนะครับจำดีๆ การหมุนแบบนี้ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ตัว E จมลงไปเมื่อไหร่หรือ on นะครับ การหมุนก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับ มันสามารถที่จะโยกจอยสติ๊ก สำหรับคนที่ถนัดซ้ายและก็ถนัดขวานะครับนี่ ยืด arm ก็จะเป็นฝั่งนี้แทนนะครับ เมื่อกดตัวนี้ปึ้ง ตัวนี้ก็เป็นการขึ้นลงแทนเห็นไหมครับ นี่เป็นตัวบุ้งกีแทน นะครับ ต่อไปนะฮะ S สวิตช์ตัว H นะครับ H ฮ่องกงถ้าสมมุติว่าเรากด นะครับ ถ้าเรากดเนี่ยการเดินนะครับ มันจะเป็นเดินล้อนี้นะครับเห็นไหมฮะสวิตช์ตัว P เนี่ยเดินล้อนี้ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ตัว H ออกนะครับ เดินมันจะไปล้อฝั่งอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คือเป็นลูกเล่น นะฮะตัวเดินฝั่งนี้ก็จะเป็นมาเป็นตัว O แต่ถ้าเรากดสวิตช์ตัว H นะครับ ตัวเดินก็จะเป็นฝั่งนี้ นะครับ มาดูวิธีการกันต่อนะฮะนี่เวลาเราเล่นลักษณะนี้นะครับ ก็ ต้องบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดของทางร้านนะตอนนี้แล้วนะฮะเวลาเราจะพับแขนอะไรก็จะพับสุดเหมือนจริงลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เวลาจะจ้วงดินนะครับ นี่ฮะ สามารถที่จะได้ลึกลักษณะนี้เลยนะครับ ได้ง่ายแล้วก็ body เนี่ยคือให้มาดีด้วยและที่สำคัญนะครับ ถ้าเล่นแล้วเบื่อนะครับพอเล่นแล้วเบื่อเนี่ยตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ จากระบบ servo ที่เขาเรียกว่าดังกี้กี้กี้เนี่ยคือระบบ servo เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นระบบไฮดรอลิกได้เลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนไฮดรอลิกก็คือเปลี่ยนกระบอกตรงนี้ เปลี่ยนระบบ servo ตรงนี้ 1 2 ก็ 3 4 เลยนะครับ ใส่ไป4กระบอก servo นะครับ ยังใช้รีโมทเดิมนะฮะใช้ตัว body เดิมเปลี่ยนกระบอก servo เปลี่ยนระบบไฮดรอลิกเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่มเงิน 17,000 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามทางร้าน Opto Toys ได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่ลาดกระบังกรุงเทพนะครับ สะดวกช่องทางไหนนะ ถ้าด่วนก็ 1 โทร 2 ไลน์ 3 ผ่าน Facebook นะครับ สะดวกช่องทางไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ